สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพัตตาพากินพาเที่ยว คลิปนี้ก็นี่เลย ไปได้หมูมาสันคอ โลกว่าๆเดี๋ยวเราก็จะมา ตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาจิ้ม แล้วเราก็จะหมัก เพื่อที่จะทำเมนูสันคอย่าง สันคออบ เดี๋ยววันนี้เราจะไม่ย่าง เราจะอบ จิ้ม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 
เพื่อ
เพื่อให้น้ำซอสมันทะลุทะลวงเข้าเนื้อ <laughs> เพื่อความนัว เพื่อความนัว <laughs> เราก็จะใช้ส้อมจิ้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 ม ให้มันทะลุทะลวง เพื่อให้น้ำหมัก เข้าเนื้อ เพื่อความอร่อย นี่
ไปได้มาแต่ใด
หน้าบ้าน ไทยเฟสฟู้ดมาร์เก็ต มีทุกอย่างที่เราต้องการ อุ๊ย อันนี้จิ้มแล้ว นี่ วันนี้เราใช้สันคอนะ เราไม่ใช่คอหมูนะ คอหมูมันมันค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ก็ซอฟหน่อย ซอฟกว่าหน่อยโอเค เรียบร้อย เราจิ้มเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาทำการหมักทีนี้ มา นี่เลย เครื่องปรุงเรา ซอสหอย น้ำตาล ก็รสดี ซอสฝาเขียว ไป โซโล่ นำโดย ซอสหอย ใส่เข้าไปจุกๆ พอแล้ว ประมาณนี้ น้ำตาล เพื่อความนัว ไปจุกๆ ตามด้วยรสดี รสดี ประมาณนี้ ซอสฝาเขียว เอื้อย อืม โอเค พอแล้ว แค่นี้แหละ แล้วเราก็จะมาทำการโคลน คนทุกอย่างให้เข้ากัน แซ่บหลาย ห่างหายเมนูนี้ไปนานละ มารื้อฟื้นกันอีกรอบ <laughs> พาแต่ลูก แต่สามีกินน้ำพริกมาหลายวันละ วันนี้เมนูหมูย่างสักนิดสิ หมักนานๆยิ่งนุ่ม แต่วันนี้รีบ น่าจะหมักไว้สักครึ่งชั่วโมง หมักเป็นชั่วโมงยิ่งดี มันจะนุ่ม เราก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำจิ้มทีนี้ น้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ด พอแล้ว ปอกหอมทำน้ำจิ้มแจ่ว ส้มบ่เนาะนี่ พอแล้ว น้ำจิ้มแจ่ว ใส่น้ำร้อนเข้าไป จะได้ละลายเร็วๆ เราจะมาลงมือทำน้ำจิ้มแจ่วกันแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็เนี่ย หัวหอมซอย ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อย พริกป่น ผงปรุงรส น้ำตาล น้ำปลา น้ำมะขามเปียก มีแค่นี้ ปรุงรสตามชอบ อุ๊ย ข้าวคั่ว ลืมข้าวคั่ว <laughs> ลืมข้าวคั่วได้ไง เอามาสองถุงเลยก็ได้ ใบมะกรูดซอย หอมหอม ต้นหอมซอย ต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อย หนึ่งต้น เดี๋ยว เราจะมาทำการปรุงรส ผงนัวลงไป พริกป่น ใส่เยอะไม่ได้เผ็ดมากใส่แค่นี้แหละ น้ำตาลทรายนิดหน่อย เพื่อความกลมกล่อม น้ำปลา โอเค ข้าวคั่ว ข้าวคั่วข้าวครัว หอมมากเลยข้าวคั่ว เอาอีกหน่อย พอละ อืมลืมใส่น้ำปลาแดกอ่ะ ต้องไปเอาน้ำปลาแดกมาใส่ด้วย เพื่อความนัว น่ากินมากทุกคน น้ำจิ้มแจ่วเรา น้ำปลาร้าเรา อืมใส่ลงไป หมดเลยอืม เรียบร้อย แจ่วน้ำปลาร้า ดูสินัวไหม เดี๋ยวซิมเบิ่ง อืม จืดอะ ใส่นี่หน่อย จืดจ้า สรุปว่าจืด หอมข้าวคั่วมาก น้ำปลาแดกเข้าเส้นชัยมาที่หนึ่งเลย กลิ่น <laughs> กลิ่นนำมาเลย อืม พอดีแหละ กับหมู เรียบร้อย ใส่อันนี้เป็นว่าเสร็จ ว้าย เยอะไปไหมเนี่ย อืม ไม่เยอะหรอก เนี่ย พอดีแหละ อืม อืม ไปไปหมดเลย ล้ำขนาดพี่น้องเอ๋ย น้ำจิ้มแจ่วเรา แล้ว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  น้ำจิ้มแจ่ว นัวน้ำปลาร้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อืม เรียบร้อย น้ำจิ้มแจ่วเรา ไป เดี๋ยวเราก็จะไป จัดแจง
มากเลยทุกคนมันเย้ายวนมาก
อบหมู เห็นเนื้อวากิวไหม สันคอเรา สันคอเราเหมือนเนื้อวากิวไหม สันคอหมู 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 อ้าว ขอนั่งจักขาว สักครู่ อย่าเฝ้า เอามุมไหนมันถึงจะสว่าง ใช่ไหม กับคำบอกลา นี่ขั้นตอนการอบ แล้วก็ใส่น้ำไปหน่อยนึง ใส่หมูของเราลงไป จะได้กี่ชิ้นเนาะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง น่าจะได้สามชิ้น สองชิ้น มันจะเหี้ยบ่ล่ะ โอเค ได้แค่นี้แหละ ใช้ไฟสองร้อย สองร้อยยี่สิบห้า แล้วเราจะทำการอบไว้ กี่นาทีดีสิบนาทีก่อน สิบห้านาทีอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ร้อนนะอย่ามาโดนอย่างนี้ หน้าตาหมูเราจะเป็นยังไง กับคำบอกลา จากนี้ ระหว่างนี้ก็รอ หืม
Yay!
มันสีดาดข่อยบ่ เอ้ย ย่านถือให้หน่อยดิตากล้องช่วยหน่อย เฮ้ย ดูน่ากินอ่ะ เดี๋ยวเราจะมากลับอีกด้านนึง ระวังมันโดนสายไฟย่นนะ เสียเลยนะ โดนมือก็เป็นแผลโดน สายไฟก็อันนั้นนะ
มันมีนี้ทำความร้อนอยู่ตรง
เนี่ยอ่ะ เดี๋ยวเราจะ หมักต่อ ด้านนี้สิบนาทีก็พอละ ความร้อนเท่าเดิม รอรอรอหิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว อู้ มันย่องเลยเดือดปุดๆเลยมาเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานเรา ว่าเป็นยังไง <laughs> รอบแรก <laughs> มาทางนี้ เราจะได้จับถนัดเออ เมื่อกี้มันจับไม่ถนัดโอเคโอ้ยได้อยู่ผ่านละอ่ะ ล็อตแรก เดี๋ยวเราก็จะไป ทำการ กินล็อตแรกก่อนแล้วเราก็จะอบล็อตต่อไปไว้ ดูมันทุลักทุเลเนาะ เอาละ หม้อมันยังไม่ร้อนไง
ต้องลดเวลา
โอเค
ตอนแรกมันยี่สิบใช่ไหม
สิบห้า
ลด
ว้าย เรียบร้อย เอาข้างละสิบป่ะ ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเราจะมาทำการตัด ให้ดำๆออก นุ่มแล้วอะ ได้ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ๋ย ได้อยู่นะ อืม หั่นกินเองใหญ่ๆหนาๆไปเลย <laughs> เดี๋ยวลองสิว่ามันนุ่มไหม เดี๋ยวมันลองสิสักตอนสิ ว่ามันแซ่บไหม ลองแบบไม่จิ้ม อืมอร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก <laughs> ไป พร้อมเสิร์ฟ หอมมาก น่ากินมาก มากินเมื่อวานไปกินที่ร้านไม่สะใจวันนี้ซื้อมาย่างกินเองเลย มีมือยาวๆมาหลอยหมูเราด้วย ใช่ อืม นี่เอาน้ำถ้วยไปแบ่งน้ำจิ้มลูก จะนั่นก็ไปนั่งกินหน้าทีวีด้วยกัน ไปเรียบร้อย
พอได้อยู่ได้
อืม จะกินหมู จะกินหมู มาจ้า กินหมูย่างด้วยกัน หมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว โอ้ย ตู้เย็นเย็นคักดูเบิงบักแตง น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าเรา มักเดือ อืม อร่อยมาก ครับครับ อืม วันนี้ไม่กินข้าว จะกินหมู <laughs> อืม ต้องไปกลับหมูก่อน เสียงหม้อดีดแล้ว อืม
ยำปลากระป๋อง
อืม
คนแรก ยำปลากระป๋อง
เก็บตกยำปลากระป๋อง
อืมเยอะมาก ข้างในมันจะมีแมง มีทุกแมงหวี่อ่ะมีทุกอันเนี่ยมันเข้าไปตอนเป็นเกสร เปรี้ยวดี
เปรี้ยวดิ <laughs> พริกเม็ดเดียว อร่อยมากเลยหมูย่าง มาเด้อกินนำกัน แต่ไม่ได้ซื้อผัก เก็บผักเก่าๆในตู้เย็นมากิน
เป็นไงบ้างข้าวมีอยู่เนี่ย
ก็ได้ ผักสลิด น้ำจิ้มแซ่บมากอ่ะ ชอบ
เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์วัตถุหาร
ล็อตสอง
ไม่ตาย
ไม่ตายแต่ตอนนี้
รอบสองก็แซ่บคือเก่า
ไฟเป็นสองครับก็เลยโดน
รอบนี้ไม่กลับ รอบเดียวเลย
อ๋อ
ดู
ที่มันหมดเวลานะไม่ได้ไปกลับมัน
อืม ก็ไปเอา ใช่ไหม กลับแล้วใช่ไหม
เนาะเขาไปกลับรอบนึงแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อ
โอ้ทำเองไงเนี่ย
หลงแล้วเนี่ย หลง
ไม่กลับก็ไหม้เละเทะแล้วครับ
หลงหน้าหลงหลังเราพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอ้า กิน แซ่บแซ่บ อืม ปลากระป๋องหมดไปแล้วเนี่ย เหมือนจะอิ่มแล้วเลยอะ จานนี้ตากล้องเหมาแล้วแหละ
อืม หมดข้าวไปอีก
อุ้ยหยดน่ะ ตายแล้วไม่ได้หยิบกระดาษทิชชู่มา เหมือนจะอิ่มแล้วล่ะ
นี่ครับ
แจ่วก็เหลือครึ่งถ้วย
ตัวหนึ่ง
อู้จะบอกว่าแจ่วแซ่บมาก
อันนี้เป็นพุ่มไม้นะครับผม มีเสียงนี้ที่เคยไปไล่ทำกันกับอาจารย์เก่งเลยครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ทางนู้นครับ อยู่แถวๆนี้นะครับ ไกลมากเลยน่าจะส่องไม่เห็นอยู่แถวๆนี้อีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้อยู่ใกล้มากเลย ก็ไม่ถือว่าใกล้ขนาดไหนหรอกครับ ประมาณสักสี่ร้อยเมตรได้อยู่ครับตัวนี้ นี่แหละครับถ้า
พอแล้วไม่ไหวแล้ว
เสียงรถอยู่ถนนใหญ่ ก็จะดังมาถึงนี่เลยครับ ระยะทาง ถ้าตรง
เรียบร้อยค่ะ อิ่มเป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพัสตราพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กิโลครับ
จุก <laughs> กินได้แค่นี้แหละ จุกแล้ว
น้ำจิ้มเกือบหมด
น้ำจิ้มเกือบหมดถ้วยอ่ะ
เดี๋ยว
อร่อย
ไปก่อน
แซ่บมาก
ดูไม่เห็นแล้วครับเพราะว่าอยู่ไกล